วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่หนึ่ง และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเก็บเกี่ยว เข้าใจความลำบาก เห็นใจความทุกข์ และให้อภัยความผิดของผู้อื่น เพาะปลูกเหตุแห่งการให้อภัยอย่างต่อเนื่อง ตลอดเส้นทางในโลก จึงได้เก็บเกี่ยวผลของความปรองดองเอง จิตใจที่อบอุ่น เยียวยาโรคได้มากมาย เมื่อสำนึกบุญคุณ ความปรารถนาดี และตอบแทนการทำดีของผู้อื่น ย่อมต้องได้เก็บเกี่ยวชีวิตที่อบอุ่น หากคนเราทำสิ่งใดก็ไม่ขัดต่อมโนธรรม ความสงบของจิตใจนี้ คือการเก็บเกี่ยวที่หาได้ยากที่สุดในชีวิต อาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เผยแพร่วันที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด